พี่น้องมารีวิวให้เบิ่งโรงแรม ห้าดาวอยู่ภูเก็ต โอ้ยพุ่นน่ะทะเลพี่น้องเอ้ยพี่น้องคืองามแท้ แกมันงามเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเบิ่งแหน่ พี่น้องเบิ่งแหน่ติดโควิดคนบ่มาเที่ยว อันต่างชาติบ่มาเที่ยว เบิ่งติล่ะโล่งโจ้งอยู่เด้อพี่น้อง เออโล่งโจ้งอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อยากให้เห็นนำมีแต่ลูกสาวข่อยผู้เดียวนั่งอยู่หั้น อ้านลูกข่อย พามาเที่ยว พาแม่มาเที่ยว อืม น้อง อืม งามอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ กลางวันจั่งซี้มัน แดดออกจั่งใดข้อยเห็นแต่ใน หนังเดะพี่น้องบ่เคยเห็นตัวจริงจั่งซี้เบิ่งแหน่ ใจมันงาม งามอีหลีพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เออ นี่บักอันหนึ่งมานั่งสูบยาอยู่ ห้องพักข้อยเลยเป็นตาย้านแท้บัดนี้ เอ้ยพี่น้อง มาจังนี่ นี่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  คนนั่งสูบยาอยู่เป็นตาย้านแท้ เป็นตาย้านแท้บัดนี้ โอ้ยเบิ่งนี่งามอีหลี โอ้ยจะมันงามหลายเด้อพี่น้องข้อยเห็นเห็นเห็นอีหลีเห็นแต่ ในโทรทัศน์ ข้อยคิดว่าเออข้อยมาภูเก็ตเที่ยวนี้ลูกสิได้ เซอร์ไพรส์ว่าแม่ไปพักโรงแรมเพิ่นว่า อันโรงแรมไสล่ะลูกนี่ล่ะโรงแรม ห้าดาว อยู่ในเมืองป่าตองนี่เพิ่นว่าโอ้ยข้อยก็เลยอยากมา ตามที่ลูกขอ อยากมาเบิ่ง อยากให้แม่มาเบิ่งว่าเพราะว่าลูกหั้นสิไปเฮ็ดงานมาเล ไปเฮ็ดงานมาเลบัดนี้ ทีนี้ก็เลยว่า เฮ็ดงานมาเลทีนี้ก็เลยว่า อั่น อยากให้แม่มาเบิ่งมาเที่ยวเพิ่นว่าคัน ไปเฮ็ดงานมาเลแล้วสิได้ไปเที่ยวมาเลอาจจะบ่ได้มาหม้องนี้หั้นนะ หั้นล่ะเพิ่นก็เลย พาพามา โอ้ยจะแม่นงามงามหลายเด้อพี่น้องเด้อ งามอีหลีจั่งว่า พาเบิ่งเด้อนี่พาเบิ่ง พาเบิ่ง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  พู้นนะพี่น้อง พู้นน่ะ เอ้ยงามงามหลายงามหลาย เอ้ยจะแม่นงาม โอ้ย พี่น้องงามอีหลีพี่น้องเอ้ย อยากให้เบิ่งรีวิวให้เบิ่ง ถ่ายวิดีโอรีวิวให้เบิ่งย่างเบิ่งซื่อซื่อ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่ง อืม ให้เบิ่งอีหลีนี่แหละให้บ่แม่นให้เบิ่งอีหลี